ผิดกฎหมายนะผิดศีลธรรมด้วย
แล้วพ่อมาทำไมพ่อก็เหมือนกันไม่มีศีลธรรม
อุ้ย
เว้ยนี่แกโกหกหลอกลวงทำตัวตกต่ำ
แก่แล้วตัณหากลับ
วาย
อุ้ย17หนีออกจากบ้านนี่มัน
แก่แล้วทำตัวไม่น่าเคารพ
โอ้ยเอาละเอาละเอาละค่อยพูด
โอ้ย
เฮ้ย
ค่อยจาอย่าทะเลาะกันตอนนี้มีอะไรกลับไปคุยที่บ้านกันดีไหมใจเย็น
เฮ้ย
เงียบนะตำรวจทำงานอยู่ดีดี
ไว้ ยืนดีๆนะคะยืนดีๆ
เฮ้ย
เอ้าหมวดกัว อะไรของเขา เฮ้อ เชอะใจแคบจัง โถ่
วางลง
อุ้ย
ยังโดนด่าไม่พอหรือยังไงหรือจะให้ด่าต่อหน้าผู้คน ทำฉันขายหน้าหมด
แหมสารวัตรร้านนวดถูกกฎหมายผมไม่รู้ว่ามีค้าประเวณีนี่
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่แกไปไหนแต่แกถูกกองปราบจับ แกเข้าใจไหมอูจ้องหมิง เฮ้ย เรื่องงานจบละ ฉันขอเตือนนะ ที่แกไปนวดนี่ฉันจะบอกกับซือมิน แกก็ระวังเอาไว้นะออกไป
เฮ้ยเดี๋ยวสารวัตรไม่นะผมไม่ได้ไปนวดผมไปหาข่าวตั้งหาก
ไปหาข่าวอะไร ฉันถามว่าไปหาข่าวอะไรแกจะบอกไม่บอก
คือเฉินอยู่เฉียงอ่ะเคยเหมาเจิ้นเซี่ยวซิงนวดรายเดือนเธออยู่ในร้านนี้ผมก็เลยจะไปหาเพื่อสืบโอ๊ย
สมองแกมันกลวงหรือยังไงมีแต่น้ำใช่ไหม ทำไมจำที่ฉันพูดไม่ได้
โธ่ไม่นะสารวัตรคือเธอแบบ
นี่แกยังจะโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ฉันทนแกไม่ไหวแล้วอูเจ้าหมิง เอาละ ฉันให้เวลาแก1 นาทีไหนบอกว่าทำไมถึงสงสัยเธอ
นี่หลังจากเฉินอยู่เฉียงหายตัวไปผมก็เจอเจิ้นเสี่ยวซิง3 ครั้งครั้งแรกวันที่เราจับหลุยจิวนะวันนั้นเธอรีบร้อนแล้วก็มาชนผมเข้าบอกว่าขอยืมโทรศัพท์ใช้ด่วนและครั้งที่2ก็ข้ามถนนเหมือนกับซากศพผมก็เกือบจะชนถูกเธอครั้งที่3หน้าบ้านเธอเองผมถามเธอว่าที่นั่นมีคนตายหรือเปล่าท่าทางเธอตกใจเลยผมเลยรู้สึกว่าเธอน่าจะ
หุบปาก นี่ฉันให้เวลาแกมากไปแล้ว ที่แกบอกว่าน่าสงสัยถ้าฉันเชื่อแกเหมือนดูถูกปัญญาของฉัน อย่าลืมนะว่าเฉินอยู่เฉียงน่ะมีเมีย3
อ๋อจิ้มอีกแล้วโอ้ย
คนถ้าจะสืบก็สืบพวกเธอก่อนแกทำอะไรไม่เข้าท่าเลยอย่าถูกปลดใช่ไหม ออกไป
เดี๋ยว คือแหมสารวัตรคือผมเว้ย
ออกไป